ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยว่าตอนประกวดมิสแกรนด์อะตอนนั้นเราลดน้ำหนักยังไง
ถ้าจำไม่ผิดอะตอนนั้นมีเวลาลดน้ำหนักไม่ถึง 2 เดือนนะคะ แต่ว่าแพมก็ไม่เคยอดอาหาร
แค่ลดน้ำตาล เพิ่มโปรตีน แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ
แล้วอย่างทุกวันนี้ก็ยังคุมอาหารเหมือนเดิม แต่ก็มีตัวช่วยใหม่ที่ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น นี่เลยนะคะ Body Key Less Sugar สูตรใหม่จาก Nutrilite ตัวนี้น้ำตาลน้อยกว่า หวานน้อย แล้วอิ่มอร่อยมาก 1 ซองจะมีโปรตีน 17 กรัม วิตามิน 21 ชนิด น้ำตาลก็แค่ 6 กรัมนะคะ แล้วก็ 205 กิโลแคลเท่านั้น ที่สำคัญทุกคนดูตรงนี้นะ สารอาหารคือเหมาะสมในหนึ่งมื้อเลย ส่วนตัวจะดื่มตอนเช้าแทนมื้อเร่งด่วนหรือหลังออกกำลังกาย เป็นอะไรที่ง่ายจบไม่หิวไม่วูบ แล้วก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองกำลังไดเอทเอาเป็นว่าใครอยากลดน้ำหนักวงเล็บยั่งยืนอะไม่ต้องอดอาหารนะคะ มาเริ่มที่ Body Key กันได้เลย หรือว่าใครอยากจะ challenge ตัวเองพร้อมลุ้นรางวัลไปด้วยก็อยากให้มาร่วมสนุกกับกิจกรรม Body Key Challenge 2025 ชิงรางวัลแพ็กเกจเที่ยวเซี่ยงไฮ้นะคะ แล้วมีของรางวัลรวมกว่า 19 ล้านบาทด้วย ยังไงก็ลองไปดูข้อมูลเพิ่มเติมที่ Amway Shop ทุกสาขา หรือว่าเว็บไซต์ amway.co.th ได้นะคะ หรือง่ายๆเลยค้นหา Body Key Challenge 2025 ได้เลยค่ะ